ขึ้นมาโดยเฉพาะของแผนกสืบสวนอาชญากรรมที่รุนแรง ปฏิบัติภารกิจร่วมกับนาคุโมจุน ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ทั้งคู่ต้องจับคู่กันในหน่วยงานลับสุดยอด ที่ช่วยกรมสืบสวนคดี นาคุโมที่มาช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมด้านจิตวิทยา ก็ดันเป็นคนประเภทสุดแสนจะกวนชาวบ้านแบบไม่ไว้หน้า แถมทำอะไรตามใจตัวเองอีกต่างหาก แต่สิ่งที่ดีคือความฉลาดขั้นเทพของเขา ติดตามใน Control ทุกวันพฤหัสและวันศุกร์เวลา สามทุ่ม เริ่มพฤหัสที่ ยี่สิบสาม นี้ทาง True Asian Series ครับ
Cold steel bars, cramped cells, crappy food.
มา ติดตามเรื่องราวของเหล่ากองกำลังพิเศษสุดฮาร์ดคอร์ของกองทัพไปจนถึง
Being in the slammers sucks. Prisons in the U S may be tough,
บรรดา เรือนจำที่อันตรายที่สุดทั่วโลก
but in other parts of the world, toughest prisons.
ซีรีส์ชุดนี้
And it all starts way south of the border
จัดอันดับสิ่ง ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้
in Mendoza, Argentina.
ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ การตอบโต้ที่รุนแรง เช่นในตัวอย่าง เราจะนำคุณสู่ประเทศอาร์เจนตินาและฝรั่งเศส ไปดูคุกที่ล้อมด้วยสิ่งก่อสร้างอย่างหนาแน่น แยกนักโทษที่ทำผิดร้ายแรงเพื่อควบคุมความประพฤติ การลงโทษของสถานที่ต่างๆ การสู้รบ หรือแม้กระทั่งการหาวิธีการรับมือกับความประสงค์ร้าย เช่น คิดค้นรถกันกระสุน กันระเบิด และอุปกรณ์อีกมากมาย แต่ละตอนจะทำให้หัวใจเราเต้นแรงและไม่สม่ำเสมอ โดยจะนำเสนอบรรดาข้อเท็จจริงที่น่าตกใจ และเหล่ารายละเอียดที่น่าเหลือเชื่อ ติดตามใน The Tusk ทุกวันจันทร์เวลา สามทุ่มครึ่ง เริ่มจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ทาง True Excite ครับ ต่อด้วยซีรีส์สุดฮิตชุดนี้ที่นำเสนอเหล่าเรื่องราวอันน่าตกใจของผู้คนที่ต่อสู้กับบรรดาพฤติกรรมต่างๆ ที่พวกเขาหมกมุ่นจนเกินไป แต่ละตอนจะนำเสนอบุคคลสองคน ซึ่งหันไปพึ่งพาการบังคับตัวเองอันแสนประหลาด การหมกมุ่นแสนประหลาดนั้นเป็นไปในรูปแบบต่างๆ เช่นในตัวอย่าง คือหญิงที่ชอบกินอาหารแมว ทั้งแบบเม็ดหรือเป็นเนื้อสำเร็จรูปส่วนอีกคนนั้นชื่นชอบกลิ่นของลูกเหม็นมาก เธอจะวางลูกเหม็นไว้ตามที่ต่างๆในบ้าน ซึ่งกลิ่นของมันรุนแรงจนคนในบ้านทนไม่ได้ คนที่ผิดปกติเหล่านี้จึงต้องปรึกษาหมอ เพราะบางอย่างที่ชอบอาจไม่เป็นอันตรายต่อคนนั้นจนถึงแก่ชีวิตได้ ส่วนตอนอื่นๆจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง ติดตามใน My Strange Addiction ปี สาม ทุกวันพฤหัสเวลา สามทุ่ม เริ่มพฤหัสที่ สามสิบ นี้ทาง True Excite ครับ
Among these seams of coal lies the evidence.
พบกับการเจอซากฟอสซิลของสัตว์ต่างๆ รวมถึงงูขนาดยักษ์ ในเหมืองถ่านหินของโคลัมเบีย
A treasure trove of fossils.
เหล่านักวิทยาศาสตร์ได้เผยให้เห็นถึงการค้นพบแห่งทศวรรษของซากดึกดำบรรพ์
One, a terrifying skeleton.
และร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ในโลกที่สูญหายไปถึง หกสิบห้า ล้านปี ซึ่งเป็นการค้นพบที่ใหม่
Make a discovery, you know that it's gonna be something that everyone knows about.
มากหลังการ เสียชีวิตของไดโนเสาร์ เช่นเต่าที่มีกระดองยาวถึง สิบสอง ฟุต
It's the biggest of its kind ever to live.
จระเข้ที่ยาว ถึงสี่สิบฟุต
We're absolutely ecstatic.
และงูที่มีขนาดใหญ่ ที่สุดสำหรับปัจจุบันนี้
We were giddy.
ที่คล่องแคล่วทั้งบนบกและในน้ำ เรามาดูที่มาและ ติดตามทีมงานที่ค้นพบสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เมื่อพวกเขาเดินทางไปโคลัมเบีย
This mighty predator dominated and disappeared.
เพื่อเผยให้เห็นถึงเหล่าความลับของโลกกับสัตว์ขนาดใหญ่เหล่านี้
Now, science is bringing it back.
โดยการสร้างสัตว์จำลองและถ่ายทอดออกมาเป็นกราฟิกได้อย่างน่าทึ่ง
Wow.
Titanoboa Monster Snake วันจันทร์ที่
This is Titanoboa.
ยี่สิบ นี้เวลา สามทุ่มครึ่งทาง True Explore หนึ่ง ครับ พบกับสารคดี
It is a region with intense seismic and volcanic activity,
สามตอนโดยนำคุณสู่สถานที่ไม่กี่แห่งในโลก
which is likely to become a seep in the distant future.
นี้ ที่ซึ่ง อุณหภูมิและความสูงจากระดับน้ำทะเลสามารถขึ้นสูง
Terms on a sweltering forty-two degrees Celsius.
อย่างที่ไม่เคยพบที่ไหนในโลก สิ่งแวดล้อมเหล่านี้แตกต่างกันอย่างน่าทึ่ง ตั้งแต่ทะเลทรายที่ร้อนจนแผดเผา ที่ซึ่งอุณหภูมิสามารถพุ่งสูงขึ้นได้ถึง หกสิบสาม องศาเซลเซียส ผู้คนและสัตว์ต้องปรับตัวกันอย่างมาก ที่เราเห็นในตัวอย่างคือการเดินทางของกองคาราวานท่ามกลางบรรยากาศอันแสนโหด
And there is another reason he has come here to acquire the gift of the suns.
ร้าย นอกจากความร้อน แล้วก็ยังเป็นเรื่องของทุ่งน้ำแข็งที่ซึ่งของทุก อย่างถูกแช่
Altering the region by nightfall
แข็งได้ภายในชั่วพริบ ตา
in order to reduce the risk of their canyons collapsing.
อย่างไรก็ตาม ผู้คนที่อาศัยอยู่ในสถานที่เหล่านี้มีความผูกพันที่ คล้ายกันของ
As he makes his final journey into the scorching inferno,
ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญ ติดตามใน Extreme Land ทุกวันอังคารเวลา สี่ทุ่ม เริ่มอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ทาง True Explore สอง ครับ
We are in Nairobi, Kenya, where mountain bike experts are preparing the roads to climb Mount Kenya and then come back down on their bikes.
ต่อกันด้วย รายการท่องเที่ยวใน แบบเดินทางกันเองทั้งเดี่ยวกลุ่ม
The route for the bus that is now heading north.
เพื่อนหรือ ไปเป็นครอบครัว โดยเป็นการท่องเที่ยวแบบแบ็คแพ็ค เดินทางสู่สถานที่ ต่างๆทั่วโลก
Evero and his friends could not imagine going doing this
บางที่สวยงาม ราวกับสวรรค์แต่ทุกที่
Baby and the organizer will give details on safety rules.
ที่ไป คือเน้นการอนุรักษ์และเป็นมิตรกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
I've never seen a rhinoceros.
หรือแม้กระทั่งผู้คน ท้องถิ่น
It's rather impressive.
เพราะถ้าไม่ให้ความสนใจต่อ ผู้คนท้องถิ่นและระบบ
There's an a small warm-up for the legs.
นิเวศของพวกเขานั้น ก็จะกลายเป็น
Renee has the scary icicle walls confront each other.
สิ่งที่ยอมรับไม่ได้อีก ต่อไป ปัจจุบันนี้การเดินทาง ท่องเที่ยวจำเป็นต้องมี
Daily users by necessity who go all over the place with very old bikes, and on the other hand,
ความหมายและ ผสมผสานคุณค่าของการ แบ่งปันและการห่วงใย
technology.
ซีรีส์ชุดนี้ติดตามเหล่านักท่องเที่ยวแนว
We are in Mozambique, where a small team of
ใหม่ เราจะได้ค้นพบเหล่าสถานที่แสนมหัศจรรย์และความกังวลต่างๆของผู้อยู่อาศัย
Karine Condi, their daughter little Lou also came along for the
จะเป็นยังไงติดตามได้ใน
He too is becoming skilled.
Pathfinder ทุกวันเสาร์และ วันอาทิตย์
They all wish to give this trip a whirl.
เวลาสามทุ่มครึ่ง เริ่มเสาร์ที่ ยี่สิบห้า นี้ทาง True Explore สอง ครับ มาเป็นปีที่สามแล้วนะครับสำหรับ My Friend Addiction นะครับ เรามาดูพฤติกรรมว่าคนที่ชอบ